สวัสดีค่ะ พิกุล ชาแนล ค่ะ วันนี้เราจะมาทอดไข่ดาวแบบง่ายๆ สวยๆ ไม่ให้แตกค่ะ มาดูกันเลยค่ะ โอ้ได้ไข่แฝดพร้อมค่ะ ไข่แฝด ไข่แฝด เราจะตั้งกระทะอ่อนไฟอ่อนๆก่อนนะคะ ตอกไข่ลงไป แล้วก็ปล่อยให้ไข่ขาวมันสุกก่อน แล้วค่อยเร่งไฟหน่อยนึง พอไข่ขาวเริ่มสุกเราก็จะเร่งไฟขึ้นมาหน่อยนึงค่ะ ถ้าไฟแรงมันจะไหม้ก่อน แล้วมันจะแตก ไข่ดาวมันจะแตก มันจะไม่สวยค่ะ ไข่ขาวมันจะแตก นี่ค่ะ เร่งไฟขึ้นมาหน่อยนึง ก่อนจะเทน้ำมันเราต้องอุ่นกระทะให้ร้อนก่อนนะคะ แล้วก็เทน้ำมัน อันนี้เราจะไม่กลับไข่นะคะ เราจะปล่อยให้ไข่ขาวสุก แล้วก็วิทน้ำมันใส่ ใครชอบสุกมาก กลับก็ได้ค่ะ แต่ใครชอบแบบไข่ไม่สุกมาก เราก็จะทอดแบบนี้ค่ะ วิทน้ำมันใส่ ใครชอบไข่แดงไม่สุกมากก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็ตักขึ้นเลยค่ะ แล้วไข่มันยังร้อนอยู่ แล้วมันก็จะสุกไปเรื่อยๆ สุกพอดีกำลังกินเลยค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆค่ะ เหยาะซอสนิดหน่อย แซ่บๆค่ะ มาค่ะ มากินข้าวเช้านำกันค่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้กันเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ